กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคน มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเบิ้มสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นนั่นยำปลาทูเด้อพี่น้อง เป็นปลาทูแม่กลองเนี่ย เป็นยำปลาทูแม่กลองยำเป็นโตเลยพี่น้อง อืม ปลาทูแม่กลองมันสิอยู่จังซี่ ก็หักพี่น้อง <laughs> แต่ปลาทูเป็นปลาทูแม่กลองมันสิเชิดหน้าจังซี่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี อ่าต่างประเทศในประเทศกันมาแซ่บๆกับบ่าวเบิ้มเด้อพี่น้องเด้อทางกรุงเทพกรุงไทยทางบ้านเสือโพนสาทั้งสี่หมู่กันมาพี่น้องมา เที่ยงละบ่าวเบิ้มท่านกินข้าวอยู่ แซ่บๆนำกัน อืมข้าวเหนียวพี่น้องเหนียวติดมือ เอาปลาทูนี่แหละใส่ยำมัน อืม อืม น้ำยำ อืม หอมกว่าพี่น้อง ข้าวติดมือ อืม บ่าวผมยำเป็นโตเลยพี่น้องเด้อ ทอดปลาทูหอมๆ ผมใส่เครื่องยำเลย อืม กินง่ายๆสไตล์บ่าวผม ว่าถ้ามีผักพี่น้องอืม อืม ว่าแต่มีผัก ไม่ยาก กินปลาต้องระวังกลางนะพี่น้อง อืม มาละ อืม <laughs> หัว อืม ตาพี่น้อง ตาปลาทู ของมัก หัวก็มักอยู่ เดี๋ยวไปเล่ม ถ่ายถ่ายคลิปพี่น้อง อืม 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 <laughs> เรื่องจากปากพี่น้อง หอมเครื่องเคียงพี่น้อง อืม ปลาทูปลาทูพวกเรามาอยู่ในจาน อืม สุดยอดพี่น้อง อืม เหมือนเดิม ปลาปลาทู มักครับ หัวไปแต่เล่มถ่ายคลิปพี่น้อง <laughs> อืม อืมฉ่ำน้ำ ฉ่ำน้ำมาก อืม เสียงนกพี่น้องนกดังบุ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเขาพี่น้อง แดดฮ้องเปรี้ยงเปรี้ยงคือเก่า ตอนเดือนนี้ฮู้ว่าเดือนหยัง เดือนธันวาพี่น้อง อืมตก ธันวาหยังหน้าหนาวพี่น้อง แต่ว่าทำหนาวจากมืออยู่ อืม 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 เอาพริกออกพี่น้อง เผ็ด อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบิ้มในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอให้พี่น้องสุขุทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอลาคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ